นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย รวมคำถามวัตถุสังคหะ ถามคำว่าวัตถุในวัตถุสังคหะนี้หมายความว่าอะไร วัตถุมีกี่อย่างคืออะไรบ้าง จงแสดงพร้อมด้วยองค์ธรรม ตอบคำว่าวัตถุในวัตถุสังคหะนี้หมายความว่าธรรมที่เป็นที่อาศัยของจิตเจตสิกชื่อว่าวัตถุ มีหกอย่างคือ หนึ่ง จักขุวัตถุ องค์ธรรมได้แก่จักขุประสาท สอง โสตวัตถุ องค์ธรรมได้แก่โสตประสาท สาม ฆานวัตถุ องค์ธรรมได้แก่ฆานประสาท สี่ ชิวหาวัตถุ องค์ธรรมได้แก่ชิวหาประสาท ห้า กายวัตถุ องค์ธรรมได้แก่กายประสาท หก หทัยวัตถุ องค์ธรรมได้แก่หทัยรูป ถามวิญญาณธาตุเจ็ดคืออะไรบ้าง ให้แสดงองค์ธรรมด้วย และวิญญาณธาตุเจ็ดที่ไม่ได้อาศัยวัตถุเกิดได้นั้น มีหรือไม่ ถ้ามีเป็นวิญญาณธาตุชนิดไหน และการเกิดขึ้นของวิญญาณธาตุที่ไม่ได้อาศัยวัตถุนี้ เป็นวิญญาณธาตุของบุคคลใด อาศัยอะไรเป็นปัจจัยให้เกิด ตอบวิญญาณธาตุเจ็ดคือ หนึ่ง จักขุวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่จักขุวิญญาณจิตสอง โสตวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่โสตวิญญาณจิตสอง สาม ฆานวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่ฆานวิญญาณจิตสอง สี่ ชิวหาวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่ชิวหาวิญญาณจิตสอง ห้า กายวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่กายวิญญาณจิตสอง หก มโนธาตุ องค์ธรรมได้แก่สัมปติชนะจิตสอง ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่ง เจ็ด มโนวิญญาณธาตุ องค์ธรรมได้แก่จิต จิตเจ็ดสิบหกหรือหนึ่งร้อยแปด เว้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ มโนธาตุสาม วิญญาณธาตุที่ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปเกิด วิญญาณธาตุที่ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปก็เกิดได้นั้นมี เป็นวิญญาณธาตุชนิดมโนวิญญาณธาตุ และการเกิดขึ้นของมโนวิญญาณธาตุที่ไม่ได้อาศัยวัตถุรูปนี้ เป็นมโนวิญญาณธาตุของอรูปภพ อาศัยอรูปกุศลกรรมที่เป็นอดีตและอารมณ์ที่เป็นปัจจัยให้เกิด ถามจิตที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยแน่นอนและไม่แน่นอนมีจำนวนเท่าไรคืออะไรบ้าง ตอบจิตที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสองดวงคือจักขุวิญญาณจิตสอง จิตที่อาศัยจักขุวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนไม่มี ขอจิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยแน่นอนมีสามสิบสามดวง คือโทสะมูลจิตสอง มโนธาตุสาม สันติรณจิตสาม มหาวิปากจิตแปด หาสิตุปาทจิตหนึ่ง รูปาวจรจิตสิบห้า โสตาปัตติมัคคจิตหนึ่ง จิตที่อาศัยหทัยวัตถุเกิดโดยไม่แน่นอนมี สี่สิบสอง ดวงคือ โลภมูลจิตแปด โมหมูลจิตสอง มโนทวาราวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปด มหากริยาจิตแปด อรูปาวจรกุศลจิตสี่ อรูปาวจรกิริยาจิตสี่ โลกุตระจิตเจ็ด เว้นโสดาปัตติมัคคจิตหนึ่ง ถามจงจำแนกวิญญาณธาตุสี่ที่เกิดในรูปภูมิสิบห้าโดยวัตถุรูปสาม ตอบจำแนกวัตจำแนกวิญญาณธาตุสี่ที่เกิดในรูปภูมิสิบห้าโดยวัตถุรูปสามดังนี้ หนึ่ง จักขุวิญญาณธาตุสอง อาศัยจักขุวัตถุเกิด สอง โสตวิญญาณธาตุสอง อาศัยโสตวัตถุเกิด สาม มโนธาตุสาม อาศัยหทัยวัตถุเกิด สี่ มโนวิญญาณธาตุหกสิบสอง ได้แก่ โลภะมูลจิตแปด โมหะมูลจิตสอง มโนทวารวัชนะจิตหนึ่ง สันติรณจิตสาม หสิตุปาทจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปด มหากริยาจิตแปด รูปาวจรจิตสิบห้า อรูปาวจรกุศลจิตสี่ อรูปาวจรกิริยาจิตสี่ โลกุตระจิตแปด เหล่านี้อาศัยวัตถุ อาศัยหทัยวัตถุเกิด ถามจงจำแนกจิตที่อาศัยวัตถุรูปเกิดแน่นอน สี่สิบสาม ดวง โดยวัตถุรูปหก ตอบจำแนกจิต สี่สิบสาม ดวงที่อาศัยวัตถุรูปเกิดแน่นอนโดยวัตถุรูปหกดังนี้คือ หนึ่ง จักขุวิญญาณจิตสอง อาศัยจักขุวัตถุเกิด สอง โสตวิญญาณจิตสอง อาศัยโสตวัตถุเกิด สาม ฆานวิญญาณจิตสอง อาศัยฆานวัตถุเกิด สี่ ชิวหาวิญญาณจิตสอง อาศัยชิวหาวัตถุเกิด ห้า กายวิญญาณจิตสอง อาศัยกายวัตถุเกิด หก มโนธาตุสาม โทสะมูลจิตสอง สันติรณจิตสาม มหาวิปากจิตแปด หสิตุปาทจิตหนึ่ง รูปาวจรจิตสิบห้า โสดาปัตติมัคคจิตหนึ่ง รวม สามสิบสาม ดวงนี้ อาศัยหทัยวัตถุเกิด ถามให้แสดงจิตดังต่อไปนี้ ก จิตที่เกิดขึ้นโดยอาศัยวัตถุรูปหก โดยอาศัยวัตถุรูปแน่นอน ตอบจิตที่เกิดขึ้นโดยอาศัยวัตถุรูปแน่นอนมี สี่สิบสาม คือทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ มโนธาตุสาม มโนวิญญาณธาตุสามสิบ ได้แก่โทสะมูลจิตสอง สันติรณจิตสาม มหาวิปากจิตแปด รูปาวจระจิตสิบห้า โสดาปัตติมัคคจิตหนึ่ง หสิตุปาทจิตหนึ่ง ถาม ขอจิตที่อาศัยวัตถุรูปเกิดโดยไม่แน่นอนมีสี่สิบสองดวงคือ โลภมูลจิตแปด โมหมูลจิตสอง มโนทวารวัชนะจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปด มหากิริยาจิตแปด อรูปาวจรกุศลจิตสี่ อรูปาวจรกิริยาจิตสี่ โลกุตระจิตเจ็ด เว้นโสดาปติมัคคจิตหนึ่ง คอจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้อาศัยวัตถุรูปแน่นอนมีสี่ดวงคือ อรูปวิปากจิตสี่ ถามให้จำแนกเจตสิกห้าสิบสองโดยวัตถุรูปหก และที่กล่าวว่าโทจตุกะเจตสิกสี่ อัปปมัญญาเจตสิกสอง ต้องอาศัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอน เพราะเหตุใด ตอบจำแนกเจตสิกห้าสิบสองโดยวัตถุรูปหกนั้นคือ ในบรรดาเจตสิกห้าสิบสองดวงนั้น สัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดดวง อาศัยวัตถุรูปหก อาศัยวัตถุรูปหกเกิดก็ได้ ไม่อาศัยวัตถุรูปหกเกิดก็ได้ เจตสิกที่เหลือสามสิบเก้าเว้นโทจตุกะเจตสิกสี่ อัปปมัญญาเจตสิกสอง อาศัยหทัยวัตถุ รูปเกิดแน่นอน และที่กล่าวว่าโทจตุกะเจตสิกสี่ อัปปมัญญาเจตสิกสอง ต้องอาศัยหทัยวะ หทัยวัตถุรูปเกิดโดยแน่นอนนั้นเพราะเหตุว่าโทจตุกะเจตสิกสี่ดวงนี้เกิดได้เฉพาะแต่ในกามภูมิอย่างเดียว ส่วนอัปปมัญญาเจตสิกสองเกิดได้เฉพาะแต่ในปัญจโวการภูมิเท่านั้น